ชาวเวียดนามเที่ยวไทยเป็นเวลา 6 วันค้นพบเหตุผล หายแปลกใจทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่ไปเที่ยวเวียดนาม เป็นบทความหนึ่งที่ถูกเขียนขึ้นในเว็บไซต์ข่าว VN Express ซึ่งได้มีการวิเคราะห์เหตุผลถึงความแปลกใจของชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ในประเด็นที่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเลือกไปเที่ยวที่ประเทศไทย และทำไมถึงไม่ไปเวียดนาม โดยชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาเล่าประสบการณ์ของเขาเองว่า ผมและภรรยาได้เดินทางไปกรุงเทพและเชียงใหม่ในประเทศไทย และผมก็อยากจะพูดตามตรงว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือว่าการจราจร มันก็ไม่ได้มีความโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็จริงอยู่ว่าพวกเขานั้นนำหน้าเวียดนามอยู่หลายปี ดังนั้นในประเด็นที่มีการเปรียบเทียบในเรื่องของการเดินทางแบบนี้ ผมคิดว่าไม่ได้ทำให้เวียดนามดูจะด้อยกว่าประเทศไทยสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับประเทศของพวกเขาก็คือ ความอบอุ่นและความเป็นกันเองของคนไทย มารยาทในการใช้รถใช้ถนนก็มีความสุภาพ ผมอยู่เมืองไทยมา 6 วัน ผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงแตรรถเลย ถึงแม้ว่าบนถนนในประเทศไทยจะมีรถมากมายก็ตาม ผมเป็นคนที่รักการเดินทางค่อนข้างมาก ผมเดินทางค่อนข้างบ่อย แม้แต่ในประเทศเวียดนามเอง และผมก็ได้เจอกับผู้คนดีๆในเวียดนามมากมาย ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าผู้คนในเวียดนามนั้นก็ไม่ได้แย่อะไร แต่อย่างไรก็ตาม ในประเด็นของการจัดการเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และรวมถึงเรื่องของทัศนคติที่ไม่ดี ก็ยังเกิดขึ้นในเวียดนามอยู่เสมอ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ผู้คนในประเทศไทยนั้นมีความเป็นมิตรมากกว่าพวกเรา นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับมันมาจากวัฒนธรรมพื้นฐานชีวิตของพวกเขา บางครั้งผมคิดว่าความรู้สึกมีส่วนร่วมในชุมชนของเวียดนามอาจจะยังไม่สูงมากนัก ดังนั้นชาวเวียดนามจึงมีแนวคิดที่เชื่อเฉือน เอาชนะ เอาเปรียบ และทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แล้วมันก็มีผลต่อการท่องเที่ยวโดยรวมด้วย และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องได้รับการแก้ไขจากในโรงเรียน มันจะต้องเริ่มจากการศึกษาที่ดี และสร้างมาตรการลงโทษที่เข้มแข็ง และทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ และจุดเด่นอีกหนึ่งประการของการท่องเที่ยวไทยก็คือในประเด็นด้านราคา ผมเดินทางไปเชียงใหม่ เชียงราย สินค้าต่างๆมีราคาเท่ากัน และไม่เคยถูกโกง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยมีความคุ้นเคยกับชาวต่างชาติ ผมอยากจะบอกว่า ผมใช้จ่ายน้อยกว่า 10,000 บาท หรือว่า 6 ล้านดงเวียดนามด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันเมื่อผมเดินทางจากเหนือสู่ใต้ในเวียดนาม การจัดการการท่องเที่ยวมันค่อนข้างวุ่นวาย และพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่สามารถควบคุมราคาได้ ซึ่งทั้งหมดนั่นผมคิดว่ามันเป็นข้อด้อย ซึ่งไม่ใช่เกิดกับนักท่องเที่ยวในประเทศเท่านั้น แต่มันยังสร้างความไม่ประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วย ครั้งหนึ่งในฮานอยผมไปซื้อขนมปัง ซึ่งมันถูกขายในราคา 25,000 ดง ซึ่งมันมีราคาแพงมากในเวลานั้น และที่สำคัญคุณภาพของขนมปังนั้นก็ยังไม่ดีอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามดูไม่ดีเอาซะเลย ต่อคำถามที่มักจะถามกันบ่อยๆว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงนิยมมาเมืองไทยมากกว่าเวียดนาม สำหรับสถานการณ์นี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะทราบกันเป็นอย่างดี แต่ว่าเวียดนามเองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ในชั่วข้ามคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่ได้มีการศึกษาพัฒนาและรวมถึงการประสานกันของฝ่ายต่างๆ ถ้ามันเป็นไปได้ผมอยากให้ผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการท่องเที่ยวเวียดนาม ลองเดินทางไปเทศกาลยี่เป็งที่เชียงใหม่ของประเทศไทยดู ซึ่งเทศกาลนี้จะถูกจัดขึ้นในปลายเดือนตุลาคมของทุกปี ผมพนันได้เลยว่าคุณจะไม่สามารถลืมมันได้ลงหลังจากที่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่นั่นสักครั้ง และรวมถึงอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่คนเวียดนามต้องเรียนรู้อีกด้วย สำหรับตัวผมเองผมมีโอกาสไปในหลายๆประเทศ ช่วงปีใหม่ของปี 2023 ผมก็ได้เดินทางไปสิงคโปร์ด้วย ผมไม่ค่อยรู้สึกประทับใจในการท่องเที่ยวของสิงคโปร์สักเท่าไหร่ สิงคโปร์นั้นมีระบบการคมนาคมที่ทันสมัย และรวมถึงมีการทำงานแบบมืออาชีพ และสิงคโปร์นั้นเองก็มีขนาดเล็ก และนั่นก็ทำให้การท่องเที่ยวของสิงคโปร์นั้นดีกว่าเวียดนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยชาวเวียดนามท่านนี้นะครับได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า เวียดนามเองนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะตามทันประเทศอื่นๆ ด้วยทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ เรามีความกล้าหาญเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการแสวงหาผลประโยชน์ อย่างเช่นการท่องเที่ยวด้วยความกล้าหาญหรือไม่ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นและมุมมองของชาวเวียดนามรายหนึ่ง ที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ VN Express นะครับ ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยชาวเวียดนามท่านแรกครับ ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีกว่าเวียดนามมาก ไม่มีการตัดราคานักท่องเที่ยว ผู้คนเป็นมิตร เวลาเที่ยวเมืองไทยแล้วรู้สึกปลอดภัย แถมยังสบายกระเป๋าอีก ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอัตราการมาเที่ยวซ้ำของนักท่องเที่ยวของประเทศไทยจึงมีมากกว่าเวียดนาม ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้เข้าไปแสดงความคิดเห็น โดยมีการเปรียบเทียบระหว่างไทยกับเวียดนามไว้นะครับ โดยเขาได้บอกว่า รู้สึกเห็นด้วยกับความคิดของคุณเป็นอย่างยิ่ง ลองไปเที่ยวย่านเมืองเก่าในฮานอย คุณจะเห็นคนวิ่งมาตัดหน้ารถคุณ แล้วบอกให้คุณจอดเพื่อให้ไปที่ร้านของเขา ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจมาก ในส่วนของวัฒนธรรมการใช้ถนน ผมคิดว่าที่เวียดนามก็โอเคนะ แต่ว่าเรื่องของการทิ้งขยะ ห้องน้ำสาธารณะที่สกปรก และจิตสำนึกสาธารณะ เราควรจะมีการปรับปรุง และรวมถึงมีการให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีๆด้วย ในขณะที่ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เข้ามาเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ โดยเขาได้บอกไว้ว่า ฉันชอบคนไทยมาก และฉันก็ไปเที่ยวเมืองไทยมา 4 ครั้งแล้ว ไทยเองนั้นสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีกว่าเวียดนาม แต่สำหรับเรื่องราคานั้น ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะว่าในเมืองไทยต้องมีการต่อรองกับตุ๊กๆและแท็กซี่เหมือนกัน โดยเฉพาะแถววัดโพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจ โดยเขาได้มีมุมมองว่า ผมคิดว่าของพวกนี้มันอยู่ในสายเลือดของชาวเวียดนามไปแล้ว ผมเห็นด้วยกับผู้เขียนที่จะต้องมีการสอนเรื่องเหล่านี้ในโรงเรียน และนอกจากนี้จะต้องเพิ่มเติมเรื่องของการทิ้งขยะแบบไม่เลือกที่ การฉี่ในที่สาธารณะ การขับรถฝ่าไฟแดง การทำร้ายนักท่องเที่ยว สแกมเมอร์ การปล้นนักท่องเที่ยว และการโกงเวลาเติมน้ำมัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้มีการพูดถึงคนไทยนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า คนไทยนั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัยและใจดีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้แตร ซึ่งมันแตกต่างจากที่เวียดนาม บางครั้งฉันรู้สึกว่าการบีบแตรเสียงดังๆตลอดเวลานั้น มันเป็นเรื่องของการขาดวัฒนธรรม โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในเรื่องของความสวยงามของสถานที่ เวียดนามดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ แต่ในเรื่องของผู้คนนั้นแพ้ประเทศอื่นเป็นอย่างมาก เราต้องให้การศึกษาและใช้กฎหมายเพื่อสร้างวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่มีอารยะมากขึ้น เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนา แต่ว่านี่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ